ชื่อ สมจิตโยไล หมู่เจ็ด บ้านหนองบัวแดง ตำบลนาหอบอ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม พอมาลองวงแล้ว มันก็ซุ่มก็สวยแต่เลย
อืม
มากินนะมันลองลองเบิ้ง
ทีแรกเนี่ยพวกอาการ อ่าพวกเฮาเหี่ยวหรือว่าเป็นจังไดนี่มีมีอาการเป็นแบบใดเนี่ยเว้าเว้าให้ฟังเนี่ย
เออ เออ ออดอะไรอะไรคือคุณว่าแล้ว
เยี่ยวสะดวกไหม
เนี่ยสะดวก กินแล้ว มีแห้ง กระชุ่มกระชวยดี เวลาเหี่ยวก็ไปซี่คัดคัดนะ แล้วกาแฟมากินลองลองเบิ้ง กินแล้วก็เหี่ยวสะดวก ออดเอเล่เอเล่แล้ว กินกาแฟแล้วก็มีเหื่อมีแหงขึ้นมีกำลังขึ้น เหี่ยวก็สะดวก แข็งแรงขึ้นสบาย พ่อก็รู้สึกประทับใจหลายเติบพอกินกาแฟแล้วก็ได้ มีกำลังขึ้นมา แซ่บขนาดกาแฟนี่แซ่บอีหลี ต้มแล้วจะใส่น้ำหลายเด้อ มันสิจืด ใส่น้ำพอดีพอดี กาแฟดามอนนี่แหละ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเท่าอันที่เอ็นโฆษณากาแฟดามอนนี่ ขอบคุณหลายๆที่มาส่งกาแฟดามอน นี่กินได้ใช้แล้ว เอาคนใดจะกินจะใช้ก็ มาลองใช้ลองกินเบิ้ง มันอาหารดีผู้ดีนะมาลองเบิ้ง ถ้าผมได้กินมันดีแล้วว่าคักแล้ว